เดี๋ยวจะไปต่อท่านต่อไปในที่อยู่ในห้องไลฟ์นะครับ เดี๋ยวจะเรียงตามลำดับแล้วคราวนี้ผมจะพูดเร็วนะสำหรับท่านที่เหลือแล้วก็ พอ จะไปจบ จะเริ่มต้นจากคุณแหม่มแล้วไปจบที่คุณตาลนะเดี๋ยวจะพูดเร็วนะแล้วก็ พอขึ้นมาเนี่ยพอผมเรียกขึ้นมานะครับให้ช่วย ทำท่าที่หนึ่งเลยนะเราจะได้คุยกันจาก มุมมองที่มันเหมือนกันนะฟอร์แมตเดียวกันนะเชิญคุณแหม่มเลยครับ สวัสดีครับ เนี่ยเกิดวิตกะดีเลยนะโอเคคุณแหม่มท่าที่สองเลยครับ ดีเลยใช้ได้เลยนะ อันนี้แล้วก็เนี่ยจิตอย่างเนี้ยคือเป็นจิตที่พร้อมจะรู้นะว่ากายก็ส่วนหนึ่งปิติก็ส่วนหนึ่งนะลมหายใจที่เข้าออกมาก็ส่วนหนึ่ง คุณแหม่มคุยกันหน่อยครับเดี๋ยวเปิดไมค์หน่อยนะคุณแหม่ม
ค่ะ
ครับมีคำถามอะไรไหมสวัสดี ดีใช้ได้เลยนะ
เหมือนจริงๆแล้วเหมือนจะรู้สึกว่าเวลาที่ลากลมเข้าค่ะมันจะ อึดอัดนิดนึงอะค่ะมันแบบมันต้องพยายามเค้นในการ
แต่เมื่อกี้เนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่า เดี๋ยว อย่างเมื่อกี้เนี่ยนะเรามีวิตกะแล้วแต่พอ จะลากลมขึ้นมาเนี่ยคุณแหม่มต้องรู้สึกถึงท้องนะทำความรู้สึกถึงท้องระหว่างที่รูดยกขึ้นอย่างเงี้ยนะทำความรู้สึกถึงท้องที่ไม่เกร็ง ลองดูเดี๋ยวนี้เลย อย่างนี้ดีขึ้นไหม พอดีสัญญาณสะดุดไปนะ
ค่ะ อันนี้ดีขึ้นค่ะ
อย่างนี้ดีขึ้นไหม รู้สึกดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
คือพอนึกถึงท้องเนี่ยต้องสังเกตด้วยว่าเป็นท้องที่ไม่เกร็งนะไม่ใช่เรานึกถึงท้องอย่างเดียวรู้สึกด้วยว่า รูดขึ้นเนี่ย ให้ความสำคัญกับความรู้สึกผ่อนคลาย ตอนแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ถนัดไม่ชำนาญนะแต่เมื่อเรารู้สึกถึงการรูดขึ้นที่หน้าท้องผ่อนคลายนะขยายออกแบบผ่อนคลายสบายในที่สุดมันจะชินมันจะเกิดความชำนาญนะ โอเค เดี๋ยวผมไปท่านต่อไปเลยนะขอบคุณมากคุณแหม่มมีคำถามอะไรเป็นพิเศษไหม
จริงๆแค่สงสัยว่าคือต่อจาก step ตรงนี้ค่ะแล้วมันจะสังเกตยังไงว่าเกิดปิติหรือว่าเกิดการที่เห็นว่ามันแยกรูปหมายถึงว่ามันแยกว่ากายเป็นส่วนหนึ่ง แยกว่าลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็แยกแบบ
โอเค ฟังนะ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่คุณยกขึ้นเนี่ย นะมันมีความรู้สึก ว่าสดชื่นนะเป็นธรรมดาของการที่เรา กางแขนออกไปแล้วหายใจเข้าเต็มขึ้น มันเป็นความรู้สึกสดชื่นที่เราทุกคนมันจะต้องเกิด ประเด็นคือเมื่อเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆนะคือหมายความว่าร่างกายผ่อนคลายใช่ไหมสบายแล้วก็มีความสดชื่นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ปิติมันก็จะเกิดตามมาเอง ทีนี้ ถ้าหากว่าใจของเราสติของเราไม่ไปเกาะอยู่กับปิติอย่างเดียวเรารู้สึกถึงกายที่เนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยว่าขึ้นต้นมาท้องมันขยายอย่างสบาย นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่สติมันจะเห็นว่ากายเหมือนกับถุงลมอ่ะที่มันโป่งแล้วก็มันยุบ นะที่ถุงลมมันโป่งมันยุบอยู่อย่างนี้มันเป็นการโป่งเป็นการยุบที่มีความสบายสดชื่นผ่อนคลาย อันนี้เข้าใจไหมเข้าใจพอยต์ไหมคือมันเกิดขึ้นพร้อมกันตั้งแต่แรกถ้าหากว่าเราทำถูกต้องแล้วมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆมันจะ การพัฒนาเนี่ยมันมาในรูปของการเห็นชัด ขึ้นเรื่อยๆว่ามันแยกเป็นต่างหากจากกันโอเคนะ อันนี้เข้าใจนะเคลียร์นะ คือเคลียร์เนี่ยมันต้องไปทำต่อมันถึงจะเคลียร์จริงนะโอเคเข้าใจนะ โอเคขอบคุณมากสัญญาณมันติดนิดนึง โอเคครับ คือตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนสงสัยนะเพราะว่า เวลาที่ มี ปิติมีสุขเนี่ย อย่างที่บอกพอเราหลับตาไปเนี่ยนะมันหลงทางกันทุกคนเนี่ยแล้วก็จำ instruction ไม่ได้อันนี้ขอให้ เหมือนกับเป็น ตัวอย่างนะของกรณีคุณแหม่มเนี่ยก็คือว่าพอเรามีปิติมีสุขนะมีความสบายกายแล้วเนี่ยให้บวกกับความรู้สึกที่มีอยู่แล้วนั่นแหละตอนที่เริ่มต้นเนี่ย ผมถึงอยากให้ความสำคัญกันนะว่าเรารูดขึ้นเนี่ยนะมีความรู้สึก ถึงท้องที่ขยายออก แล้วก็มีความรู้สึกถึง ความสดชื่นที่เกิดขึ้นจากการลากลมแล้วพอไปถึงสุดเนี่ยค้างไว้นิดนึงเพื่อให้ลมเนี่ยมันเก็บอยู่ในปอดแป๊บหนึ่งมีจังหวะที่แน่นอนนะว่าพอลากไปแล้วหยุดแป๊บหนึ่งแล้วถึงคลายออกค่อยๆคลายออกนะพอ มือของเรามีความสัมพันธ์กับลมหายใจนะมาตั้งแต่ท่าแรกแล้วมาต่อยอดด้วยท่าที่สองมันจะเป็นปิติสุขแบบมีสติ ไม่ใช่เป็นปิติสุขแบบที่เราเพลินไปกับปิติสุขอย่างเดียวนะครับ